คือวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนพี่สื่อมวลชนนะครับว่า ผมได้มีการร้องขอให้มีการสืบสวนสอบสวน ในคดีของ บัญชีม้าของพุทธิพงษ์ภูลศรี นะครับแล้วก็คันชิตสองสมาน แล้วก็เบนจามินแสงจันทร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเครือข่ายของเว็บพนันมินนี่ แล้วก็ BNK Master นะครับ แล้วเราก็มีการตรวจสอบพบนะครับว่า บัญชีม้าของพุทธิพงษ์ภูลศรีที่เป็นผู้ต้องหาถูกออกหมายจับนะครับ ในข้อหาเป็นบัญชีม้าของเว็บพนันออนไลน์ในเครือข่ายของมินนี่ ได้มีการ ถูกตำรวจนะครับนายหนึ่ง ครับที่ถูกศาลออกหมายจับเช่นเดียวกันใน8คนหนึ่งใน8คนนะครับ ได้มีการใช้บัญชี ม้าของพุทธิพงษ์ภูลศรีนะครับ โอนเงินนะครับจากเว็บพนันออนไลน์นะครับบัญชีเว็บพนันออนไลน์ เข้าบัญชีบิ๊กนะครับบิ๊กตุลาการศาลนะครับ บิ๊กตุลาการศาลยุติธรรมนะครับ เคยถูกตั้งกรรมการสอบนะครับในพื้นที่ของนครบาลนะครับเมื่อ หลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้ววันนี้ก็พบว่า มีการโอนเงินจากบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เนี่ย เข้าบัญชีโดยตรงของ ท่านบิ๊กตุลาการนะครับตุลาการของศาลนะครับ ซึ่งเราก็เลยมาร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับบิ๊กตุลาการศาลท่านนี้นะครับในข้อหานะครับ ตามพรบปปชนะครับมาตรา128มาตรา129ที่รับเงินเกิน 3,000 บาทนะครับ ต่อผู้การปปปนะครับเพื่อที่จะให้ทางปปปเนี่ยส่งเรื่องนี้ไปยังปปชนะครับ
หลักฐานที่นำมาในวันนี้มีอะไรบ้าง
เราก็มี นะครับบัญชีที่ จากพุทธิพงษ์ภูลศรีนะครับเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขายูเนียนสำโรงนะครับนะแล้วก็โอนตรงนะครับไปถึงท่านบิ๊กตุลาการศาลนะครับนะ ยุติธรรมท่านนี้นะครับโอนเข้าบัญชีตรง ครับเป็นบัญชี ธนาคารกรุงไทย เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมก็ต้องเรียนว่า ถามว่าเสี่ยงไหมวันนี้ที่ ออกมานะครับฐานะพลเมืองดีแต่ก็อยากจะให้ท่าน ผู้ว่าสาทุกท่านทั่วประเทศนะครับว่า สิ่งที่ผมทำวันนี้นะครับ เมื่อผมพบเห็นแล้วนะครับถ้าผมไม่ทำนะครับผมจะมีความรู้สึกผิดนะครับก็อยากให้ศาลทุกท่านเข้าใจได้ว่าการทำหน้าที่ของพลเมืองดีในครั้งนี้นะครับ เหมือนกับเป็นการกวาดบ้านนะครับให้กับทาง องค์กรของ ศาลยุติธรรมนะครับเพราะว่า ผมเชื่อมั่นมาโดยตลอดนะฮะระยะเวลาที่ทำงานเพื่อสังคมมา15 ปีนะครับเราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของศาลนะครับมาโดยตลอดนะครับแต่สำนวนคดีนี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแต่อย่างใด นะครับนะเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ย ตัว เจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยบางส่วนก็ลาออกไปที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะครับ แล้วก็ทาง องค์คณะของปปชเนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ย ก็บอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ก็ยังไม่ได้มีการ นะครับ สอบสวนนะครับนับตั้งแต่ปปปส่งสำนวนไปก็ไม่ต่ำกว่า2 เดือนที่ผ่านมานะครับทั้งที่เลขาปปชเนี่ยก็บอกว่าถ้าทางปปชปปปเนี่ยส่งไปเนี่ยจะเร่งดำเนินการให้เสร็จนะครับเริ่มต้นทันทีนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ไม่ปรากฏนะครับว่ามีการดำเนินการแต่อย่างใด
ยอดเงินเยอะไหมครับที่โอนเข้า
เราจะไปดูยอดเงินดีกว่า การที่รับเงินโอนจากเว็บพนันออนไลน์นะครับเดี๋ยวทางแปดตำรวจก็ดีนะครับหรือบิ๊กตำรวจก็ดีครับหรือคนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าก็ดีและรับเงินจากบัญชีม้าก็ดีเนี่ย เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกนะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ